นี่คือปรากฏการณ์ที่ความแตกต่างมารวมกันได้อย่างลงตัว ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คอบอลจะได้ชมเกมระดับโลกครบทุกรายการด้วย O two Digital HD กล่องนี้ที่เดียว ชม สอง ช่องพิเศษระดับ Exclusive พรีเมียร์ลีกอังกฤษและลาลิกาสเปน ร่วมทางฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เติมเต็มความมันจากเกมฟุตบอล สาม ถ้วยที่ดีที่สุดในโลก ด้วยความคมชัดแบบ Digital HD พร้อมรับชมทีวีดิจิตอลทั้ง สามสิบหก ช่องอย่างเต็มระบบ และช่องทีวีดาวเทียมอีกกว่า สองร้อย ช่อง O two Digital HD กล่องนี้ที่เดียวที่จะทำให้ความสนุกแบ่งปันกันได้ทุกที่ PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์.